วิดีโอคลิปนี้จะเป็นวิดีโอที่แสดงเจตจำนงถึงความต้องการการดูแลในระยะท้ายของแนทนะคะ ก็ถ้าวันหนึ่งที่เกิดขึ้นและเป็นช่วงเวลาท้ายที่แนทไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ต่อแบบสื่อสารได้ นะคะสื่อสารได้ของแนทนิยามคำนี้ก็คือเราบอกความต้องการของตัวเราเองได้ เราสามารถจำเหตุการณ์จำคนที่เรารักได้ถ้าวันหนึ่งแนทไม่สามารถมีตัวตนแบบนั้นได้อีกแล้ว สามารถยุติการรักษาทุกอย่างที่ทำกับแนทได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องยืดเยื้อเวลาช่วงตอนนั้นออกไปนะคะการรักษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ ยากระตุ้นความดันยาฆ่าเชื้อสายยางให้อาหารหรืออาหารที่ฟีดให้แนทนะคะสามารถยุติได้หมดจริงๆแนทมีมอบหมายให้คนที่เป็นตัวแทนสุขภาพของแนทอยู่แล้วเขารับทราบเจตจำนงอันนี้อยู่อย่างดีนะคะ แนทอยากให้ป๊าม้าคนในครอบครัว พี่น้องนะคะรับฟังความคิดเห็นการตัดสินใจนี้ของเขาสถานที่ที่จะดูแลแนทไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่บ้านนะคะแนท happy มากๆถ้าจะดูแลแนทที่คูณนะคะก็แนทสร้างสถานที่ที่คูณขึ้นมาก็เพื่อว่าเราออกแบบให้มันเป็นการดูแลที่น่าจะดีที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งที่จะได้รับร่างกายแนทในวันนั้นถ้าเกิดว่าเป็นภาวะสมองตายแนทมีเอกสาร แสดงเจตจำนงในการบริจาคอวัยวะอยู่แล้วเป็น donor อยู่แล้วนะคะก็สามารถให้ได้ทุกอย่างที่ยังใช้ได้อยู่นะคะหลังจากที่ แนทจากไปนะคะงานศพของแนทนะจริงๆก็จัดที่วัดตามปกติตามความเชื่อทางศาสนาได้นะคะคนที่ไม่ได้มาในงานแนทไม่เป็นไรเลยไม่โกรธเลยก็คิดถึงกันก็พอนะคะ จริงๆตัวแนทเองที่จะต้องจากไป ในวันนั้นก็ยากที่จะคิดว่าเราจะไม่เจอกันอีก นะคะ ก็ร้องไห้ได้ ขอบคุณทุกน้ำตาแล้วกัน ทุกน้ำตาที่แสดงถึงความรักที่มีให้แนท นะคะ แนทไม่อยู่ แนทก็อยากให้ทุกคน มีความสุขกันต่อ แบบที่ใช้ชีวิตแบบที่คิดแล้วว่าถ้าแนทมองไม่เห็นเขาอยู่บนโลกมนุษย์นี้ แล้วแนทจะดีใจที่เขามีชีวิตต่อแบบนั้น นะคะก็ คงมีแต่ความขอบคุณที่ให้เกียรติว่าใช้คำว่าทำใจกับการจากไปของแนทละกันนะคะ